สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 ตุลา55 นะครับ โจทย์ให้ x แทนจำนวน 3 หลัก a b c และ y แทนจำนวน 3 หลัก c b a โดยที่ a b c เป็นสมาชิกของ 1 2 3 ไปจนถึง 9 และ a b c แตกต่างกันทั้งหมด ถ้า S เป็นเซตของ x ทั้งหมด โดยที่ x ลบ y มีค่ามากสุด แล้วผลบวกของสมาชิกในเซต S ทั้งหมดนี้เท่ากับเท่าใด โจทย์ถามหาผลบวกของสมาชิกในเซต S นะครับ แต่ S มันเป็นเซตของตัว x ทั้งหมด โดยที่ x ลบ y ต้องมากที่สุด x คือจำนวน 3 หลัก ABC y คือ CBA แล้วเดี๋ยวเราเอามาลบกันต้องมากที่สุด ดังนั้นในที่นี้เรากำลังจะเอา x ลบ y ซึ่งมันคือการเอา ABC ลบกับ CBA ถ้าพี่แบงค์มาเขียนวิเคราะห์โดยการลบตัวแบบแนวตั้งนะครับ กลายเป็น ABC ลบกับ CBA การที่ลบกันแล้วให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดเนี่ยนะครับ ต้องเกิดจากตัวตั้งเนี่ยต้องมากๆถูกไหมครับ แล้วตัวลบเนี่ยต้องน้อยถูกไหมครับ การที่ตัวตั้งทั้งก้อนนี้จะมากที่สุดที่เป็นไปได้เลย อย่างแรกเลยที่เราวิเคราะห์ก็คือตัวเลขหลักร้อยอะครับ ตัว A ต้องมากๆป่ะครับ ต้องมากที่สุดที่เป็นไปได้ ซึ่งการที่เราให้เลขตัว A เนี่ยที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ จึงบอกได้ว่า A ต้องเป็นเลข 9 เท่านั้นป่ะครับ แต่ตัว C ล่ะ ถ้าอยากให้ตัวนี้3หลักมีค่าน้อยๆ แปลว่าตัว C ก็ต้องน้อยที่สุดที่เป็นไปได้ หรือพูดง่ายๆคือตัว C ก็คือเลข 1 จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วว่า x กับ y เนี่ยมันคือเลขที่ขึ้นต้นยังไงบ้าง x คือตัวที่ขึ้นต้นด้วย 9 แล้วก็เป็น b แล้วก็เป็น c แต่ c เมื่อกี้หามาจากตรงนี้การวิเคราะห์ก็คือเลข 1 ส่วน y ก็คือ 1b 9 นะครับ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์เขียนให้ละเอียดออกมาเลย ตัว x กับตัว y เป็นอะไรได้บ้าง ตัว b เนี่ยเราวิเคราะห์อะไรมากไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันไม่มีเงื่อนไขอะไรมาบอกเลยครับ ที่จะทำให้มันมากมันน้อยยังไง เราบอกว่าตัวนี้ตัว b เป็นเลข 1 ได้ไหมครับ เราไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ามันต้องแตกต่างกันทั้งหมด ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 921 931 941 951 961 971 แล้วก็ 981 991 ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเลขซ้ำกัน ส่วนตัว y ก็กลายเป็น 129 139 149 159 169 179 แล้วก็189ทีนี้เรารู้ไหมครับว่า x ลบ y คู่ไหนที่มันเยอะที่สุด เรารู้ไหมครับ เราบอกว่าเรายังไม่รู้ใช่ไหมงั้นพี่แบงค์ลองเอา2บรรทัดนี้มาลบกันทีละคู่ให้เราดูนะครับถ้าลบจากคู่แรกก่อน2โดนยืมมา1นะครับตัวนี้เลยกลายเป็น11ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือกลายเป็น2ตัวนี้กลายเป็น1 9โดนยืมมา1ตัวนี้ก็กลายเป็น11อีก ตัวนี้เหลือ8 11ลบ2ก็เหลือ9 8ลบ1คือ7ตัวนี้ได้792ละ เอาใหม่ถ้าพี่แบงค์ยืมเหมือนเมื่อกี้ ตัวนี้เหลือ2ถูกไหมครับตัวนี้กลายเป็น11ลบมา9ก็เหลือ2 9โดนยืมมาให้ตัวนี้คือ8 12ลบ3ก็ได้9มันก็ได้792อีก ทีนี้นะครับถ้าเราลองดูคิดดูดีๆตัวนี้นะครับก็เหมือนกันก็คือ2โดนยืมมา1ก็เลยได้8ก็เลยกลายเป็น792อีก คือพี่แบงค์กำลังจะสรุปว่าจริงๆทุกตัวนี้ครับถ้าเราลองลบกันดูมันจะได้792ตลอดเวลาเหตุผลเพราะอะไรเรามาลองวิเคราะห์กันตรงนี้ดู ถ้าเมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับว่าตัว A กับตัว C เราบอกได้แล้ว ว่าตัว A คือเลข9ตัว C คือเลข1ตัวนี้คือ1กับ9เวลาที่เราจับมันมาลบกันเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจับมันมาลบกันโอเคเดี๋ยวพี่แบงค์ขอขยับตัวนี้ลงมาหน่อย เราบอกว่าถ้าเอามาลบกัน1เนี่ยมันลบกับ9ไม่ได้เราต้องขอยืมจากตรงนี้มา1ตัวนี้ตอนนี้เลยเหลือกลายเป็น b ลบ1ถูกป่ะครับ11ลบ9เนี่ยมันก็เลยกลายเป็น2ทีนี้เมื่อกี้ b ลบ1เนี่ยมันน้อยกว่า b ตัวนี้แน่ๆเราต้องยืมจากข้างหน้ามาตัวนี้กลายเป็น8แต่การยืมมา1เนี่ยที่เราเอามาเขียนประกบเนี่ยที่เวลาเราทดมาตรงเลข1อย่างนี้เนี่ย จริงๆมันคือกลายเป็นเลข10ป่ะครับเพราะจากเดิมตรงนี้มันคือ1อยู่ แล้วเอามายืมมา1ก็เลยกลายเป็น11ที่เมื่อกี้เราพูดกันแปลว่าการยืมมา1ตัวนี้คือพี่แบงค์กำลังบวกเข้าไปด้วย10แปลว่าเลขหลักนี้ของเราเนี่ยนะครับสรุปแล้วมันคือ b บวก9แต่เดี๋ยวมันลบกับ b ตัวนี้แปลว่า b กับ b ก็ลบกันไปมันได้9 8ลบ1ก็เลยเหลือ7เห็นไหมครับว่าทุกๆครั้งยังไงก็ตามจริงๆแล้วถ้าวิเคราะห์ได้มันจะกลายเป็น792โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งบวกลบเช็คเลย ดังนั้นตอนนี้นะครับพี่แบงค์เลยรู้ว่าตัวเซต S ของเราอะครับที่เราคุยกันว่ามันคือเซตของ โอเคเดี๋ยวเขียนตัวนี้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือกลายเป็น921 931 941ก็แปลว่า x ทั้งหมดที่เป็นไปได้เขาบอกว่า x ทั้งหมดใช่ไหมครับ มันก็คือตัวเหล่านี้ทั้งหมดเอามาบวกกัน จริงไหมครับ นี่คือ s แล้วเขาถามหาผลบวกสมาชิก ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่าถ้าเราบวกกัน มันคือเอามาบวกกันทีละหลักนะครับพี่แบงค์ใช้หลักการบวกทีละหลักละกันมี900อยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับ มี900อยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมดอยู่7ตัว และหลัก10ล่ะครับมันคือ20บวก30บวก40บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก80แล้วก็มีเลข1บวกกันอยู่ทั้งหมดเช่นกันก็คือ7ตัวเหมือนเลข9แปลว่าตัวนี้ได้ 6,300 ตัวนี้ได้7ถ้าบอกว่าเอา20บวกกันไปเรื่อยๆจนถึง80 20บวก80ได้100 30เดี๋ยวบวก70ก็ได้อีก100 40บวก60ก็ได้อีก100ก็จะเหลือ50ที่มันไม่มีคู่ถูกปะครับ เพราะฉะนั้นตรงกลางนี้ได้350บวกกับ 6,300 บวกกับอีก7ตัวนี้กับตัวนี้รวมกันกลายเป็น 6,650 บวกกับอีก7ก็เลยกลายเป็น 6,657 ดังนั้นคำตอบข้อนี้พี่แบงค์เลยตอบ 6,657 นะครับ ข้อนี้เป็นการวิเคราะห์เรื่องเชิงตัวเลขนะครับแล้วก็ หาสมาชิกทั้งหมด ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียงลำดับจัดหมู่ แต่มันเป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์ตัวจำนวนทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับแบงค์เลยลองเอามาใส่ว่าถ้าอยู่ในเรื่องของความเรียงลำดับจัดหมู่ ซึ่งมันก็คือการหาจำนวนทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้นะครับมันคือการคิดวิเคราะห์นะครับโอเคครับตอบ 6,657 นะครับ